ดีค่ะนกแก้ว ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาเลาะดูราคาอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะอะโวคาโด อันนี้ของนอกนะคะ อันนี้ของของออกนอกค่ะ ของมาจากนอก นี่ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก นี่ค่ะ นี่ค่ะอะโวคาโดสวยๆเลยจ้า ใครจะซื้อไปขาย ซื้อไปทำน้ำปั่น ซื้อไปกินได้นะคะ ตัวนี้ สวยค่ะ ดูดิ สวยมากเลย จะพามาดูอะโวคาโดนะคะ ตัวนี้ส่งห้างนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ลูกสวยๆอย่างนี้ค่ะ ส่งห้างนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ส่งห้างจ้า เขียวสวยมากเลยนะคะ เนื้อดีค่ะ ตัวนี้กินอร่อย ใครต้องการลดหุ่นก็มาได้นะคะ ซื้ออะโวคาโดไปปั่นกินค่ะ หรือเอาไปกินกับน้ำผึ้ง ก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลังมาเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆกันจ้า อันนี้ สวยมากจ้ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้โลห้าสิบบาท แล้วแล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ อันนี้ตัวนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
ตัวนี้ห้าสิบห้า มันจะราคาไม่เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ลูกสวยมากเลย เหมือนเหมือนลูกแตงกวาเลยอ่ะ
มันมีใส่ถุงห้าโลห้าโลตรงนู้นอ่ะ
นี่ค่ะ เหมือนลูกแตงกวายังไงก็ไม่รู้ แล้วเนื้อก็สวยสวย นี่ค่ะ เนื้อสุกมัน
น้องเต็งเหรอคะ
นี่จ้ะราคานี้เลย
อืมยังหลบนู่นน่ะ
สวยมากเลยค่ะ ใครจะซื้อไปขาย
ยังนี่แหละ หกหกหาหกหานี่แหละ
ซื้อไปทำน้ำ หรือซื้อไปกินก็ได้นะคะ มาได้เลยค่ะ ที่ตลาดไทนะจ๊ะ ราคาอะโวคาโดวันนี้นะคะ
ขายหมดแล้วเหรอ
นะคะนะคะ
ขายไหม
มาได้จ้ะมาได้ สวยมาก
ให้อีปูกับลอยโลแล้ว โอ้ยเบิร์ด
นี่จ้า ดูกันเลยจ้า
เดี๋ยว
สวยๆจ้า นี่ค่ะเนื้อเหลืองน่ากินไหมคะทุกคน น่าอร่อยมาก นกแก้วชอบกินนะคะ ชอบกินกับน้ำผึ้งมันอร่อยดี ใช่ เนื้อก็จะเหลืองน่ากินอย่างนี้เลย นี่ค่ะ นี่ ก็จะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะมากิน อร่อยค่ะ นี่จ้า คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะดีใส่ที่ผมจะดีมากเลย
อันนี้เหมือนแตงกวาเลยนะทุกคน อะโวคาโดนะคะ ไม่ใช่แตงกวา
อร่อยมากแก้วนั้นอ่ะ
ตัวนี้เขาบอกว่าอร่อยแต่
มัน
แต่ยังไม่เคยกินหรอก
ชิมเลยจ้า
ในลูกสุกมีไหมอ่ะ
มีจ้า มีเยอะแยะเลยทั้งร้าน
หาให้พี่ลูกหนึ่งดิ นี่ค่ะ เหมือนแตงกวาเลยทุกคน โอ้ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันอร่อย ก็จะชิมอยู่เนี่ย นี่ไงนี่ไงน้องเอามาให้ชิมแล้ว นี่เลยจ้านี่นี่นี่เนื้อเขาเป็นอย่างนี้เลยจ้า อืมอร่อยค่ะ อืมมันมันมากอืมอร่อยอร่อย ตัวนี้ลูกเหมือนแตงกวาเลยจ้า นี่ค่ะ อืมลูกเหมือนแตงกวาเลยตัวนี้ อืมแต่มันอร่อย